PNK Global 24.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ธีรเมธกิติเสนีคุณครับ
ชัยรัตน์ปิ่นแก้ว
คุณมีโอภาชาติครับ
พี่จุ๋มค่ะ
แล้วก็มาด้วยกับ
ดิวครับเป็นรองเลขาธิการสมาคมกีฬาพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
โอ้วันนี้พาน้องดิวมาดูงานด้วยที่นี่เลยวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับซึ่งมาอยู่ที่สวนทุเรียนนะฮะของพี่บุญมีและพี่จุ๋มซึ่งเราเคยมาถ่ายทำออกรายการเกษตรสนามเป้าเราไป1 EP ที่ผ่านมาแล้วตอนนั้นนะครับที่เรามาถ่ายเนี่ยกำลังช่วงฟื้นต้นใช่ไหมพี่บุญมีเนาะ
ครับครับกำลังฟื้นต้น
บำรุงใบ
ครับ
ใช่ไหมฮะต้นที่แบบเป็นโรคก็ฟื้นหมดแล้วใบสวยแล้วพร้อมออกดอกด้วย
ครับ ครับ
พอช่วงออกดอกมาเป็นยังไงพี่บุญมีเล่าให้ผมฟังหน่อย
โอ้ดอกเต็มต้นเลยดอกเต็มต้นดกมากต้องสอยออกปลายกิ่งออก
นี่ทำเองด้วยตัวเอง
ทำเองโดยคุมเองคุม
คุมเองด้วยพอหลังจากเป็นดอกที่เราแต่งเรียบร้อยปุ๊บตอนนี้วันนี้ที่เรามาถ่ายอะไรกันครับ
งาน ตอนนี้ถ่ายดูลูกครับลูกระยะละ60 วันละ
แล้วก็วันนี้ฮะเราก็พาน้องดิวมาดูด้วยน้องดิวเป็นไงครับวันนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยได้เห็นแต่ในวิดีโอ
ครับ
วันนี้ได้ลงมาสวนจริงลูกสวยมากลูกกลมมากเลยไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสได้กินหรือเปล่า
นี่แหละ
ยังแอบเสียดายว่าน่าจะมาตอนลูกโตแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะได้มาอีกรอบนึงไงเพราะเราจะมีการติดตามผลงานแบบต่อเนื่องด้วยเนาะดีไหมฮะ
เอาครับผม
ได้กินแน่ได้กินแน่
กินแน่นอนเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์เพชรนาคาสูตร1สูตร2และปลาวาฬพิกเวลตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหม
ครับตั้งแต่เริ่มเลยครับ
เริ่มบำรุงใบ
ครับ
ดอก
ครับ
จนขยายผลตอนนี้แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่
โอเคครับปีนี้ดกกว่าทุกปีนะครับตั้งแต่ทำสวนมาปีนี้ดกที่สุดครับ
กี่วันนะ
60 วัน
60 วันมันใหญ่กว่า60 วันปีที่แล้วไหม
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
หรอมันโตไวเหรอพี่บุญมีอธิบายตรงนี้ให้ผมฟังหน่อย
ครับ โตไวครับโตไวมากเลยครับก็ดูเนี่ย60 วันลูกก็เกือบเกือบกิโลแล้วอ่ะ
เหรอพี่มีใช้เพชรนาคาสูตร1สูตร2เราฉีดพ่นตลอดเลย
ตลอดเลยครับ
กี่วันครั้งครับ
ประมาณ7 วันอย่างช้า
ครับผม7 วันครั้งเลยนะเพื่อช่วงนี้บำรุงผลแล้วขยายผลเนาะ
ครับ ครับครับทุเรียนมันจะ100% ไปไม่ได้เพราะว่าผมคัดออกไปเนี่ยชุดแรก100 กว่าลูก
โอ้โห
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเดินคัดเองอยู่
นี่เรามีคนงานมาด้วยนะเนี่ยคนงานพี่บุญมีเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจุกน้อยคุณจุกน้อยเดี๋ยวเราจะให้พี่บุญมีกับคุณจุกน้อยนะฮะแล้วก็ทั้งทีมเราเนี่ยพากันไปเดินดูดีกว่าว่าแต่ละต้นว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะอธิบายกันว่าใช้แล้วมันเห็นผลดีจริงๆยังไงดีไหมครับ
ครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละ
ครับดูต้นแรกเลย
ผมมาอยู่ใต้ต้นอะไรเนี่ยมันเป็นพวงเป็นพวงโอ้โห
<laughs> ใจกระหนุนนะ
นะไม่ใช่เนาะทุเรียนนะฮะพี่บุญมี
ครับ
เนี่ยใต้ผมเห็นนะพี่เด็ดลงนี่เยอะมากเลยแต่งลงแล้วอยู่ข้างบนต้นเนี่ยสุดยอดมาก
ครับ ครับ
ทรงสวยผิวสวยมากเลยพี่บุญมีเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ที่อายุ60 วันเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนครับ
ตั้งแต่ทำสวนทุเรียนมาปีนี้ดกที่สุด
ทรงสวยน้ำสวยด้วยเอ๊ะผมเห็นน้องดิวแอบนับอะไรอยู่
ครับ
นับลูกอยู่ครับ
เป็นไงฮะ
ทั้งลูกข้างบนแล้วก็ลูกที่ตกด้วย
เหรอเป็นไงลูกข้างบนประมาณกี่ลูก
น่าจะ40-50 ลูกได้
เหรอโอ้โหนี่ยังนับไม่หมดด้วยนะ
ประมาณ80
ประมาณ80 ลูกแล้วจ้ะ
อยากนับให้ดีๆต้องเด็ดลงมานับทีละลูก <laughs> โดนแน่เลยนะดกนี่ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาเดินชมทั้งสวนเลยดีกว่าพี่บุญมีเนาะ
ครับไม่มีดก
ที่ชาวสวนเขากลัวกันนะก็คือช่วงที่แตกใบอ่อน
ไออ่อนลูกจะร่วงไง
ครับ
ที่ติดลูกแบบนี้นะแล้วมันแตกใบอ่อนแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมลองดูนะเนี่ยมีแตกใบอ่อนตลอดนะฮะเนี่ยช่อใบอ่อนแตกตลอดเลยนะฮะแตกตลอดแตกทุกต้นด้วย
ลูกจะร่วง ครับ ครับ
ไม่มีไม่ได้ร่วงไง
ไม่เป็นปัญหาเลย
ก็ไม่มีไง
ไม่มี
ไม่มีร่วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะฮะว่าจะทำให้ทุเรียนท่านเสียหายนะเนี่ยดูจากตรงนี้ก็ได้เนี่ยแตกแขนงเนี่ยข้างในเนี่ยฮะใบอ่อนแตกหมดเลย มันเป็นยังไงครับดูตรงนี้ทรงมันเป็นไง
ทรง double A ก็ว่าได้เลยเนี่ย
ทรงเอ
เหรอโอ้โหดูเนี่ย
บวก
แล้วลูกใหญ่ด้วย
ครับ
ลูกใหญ่
นี่60 วัน
ครับ
โอ้โหนี่ลูกใหญ่แล้วนะท่านผู้ชมนะผมว่าลูกเกือบโลแล้วเนี่ยนะครับผมมาอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะของแปลกเมืองจันทร์พี่บุญมีตรงนี้มันเป็นไงนี่สามง่ามเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
ครับสาม
ดูดีแล้วลูกเสมอด้วยนะ
ครับ
ภูสวยด้วยไม่เอาทิ้งเลยมันเป็นยังไงฮะ
เนี่ย ลองไว้ลองดู
ลองดู
ลองปุ๋ยดู
นี่ลองนะปกติคือถ้าเป็นพวงสามลูกเงี้ยยังโอเคปกติครับ
ใช่
แต่อย่างเงี้ย
แต่อย่างเงี้ยใช่
มันหาดูยาก
ไม่ปกติครับแบบหาดูได้ยากมากและอยู่อย่างเงี้ยอยู่สมบูรณ์ด้วยครับ
คุณจุกทำอะไร
<laughs> ผมมาดูความสวยของลูกทุเรียนของเจ๊จุ่มครับผม ดูความ
สวยจริงเปล่า
โอ้โห
นี่ความดกมากอ่ะ
ถ้าเดือนหน้าสวยกว่านี้นะอย่างนี้เลยนะจริง
จริงป่ะ นี่จุกได้กินฟรีไหมครับผม
ได้กินค่ะได้กินค่ะได้กิน
นี่ฮะเราไปอยู่ตรงนี้เลยฮะดูการติดลูกฮะเป็นพวงเป็นพวงเลยแล้วก็ที่สำคัญคือลูกเสมอทรงสวยหมดตั้งแต่เดินลงมาข้างบนเขานี่ลงมาข้างล่างเลยนะฮะก็เสมอหมดเลยนะฮะโอ้โหสวยมาก
ทั้งหนามทั้งสี
โอเคไหม
ภูไซส์เสมอทั้งต้นเลยครับสวยๆทุกลูกอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นสอง
เนี่ยสังเกตว่าแตกใบอ่อนทุกต้นนะแต่ลูกไม่ร่วงไม่มีปัญหาเลยนะครับผม
แต่ไม่เป็นไร มีแต่แต่งออก
สวัสดีครับวันนี้ผมจุกน้อยครับในนามของ PNK Global 24 Thailand ครับศูนย์ภาคตะวันออกครับบริหารงานโดยท่านสจร้านผู้บริหารรัตนบุรีจันทบุรีโฮมสเตย์ครับวันนี้ผมจะมาดูแลลูกทุเรียนบำรุงขยายผลปรับผิวให้สวยโดยที่ว่าช่วงนี้ช่วงทุเรียนลูกใหญ่กว่าไข่ไก่ครับหรือเป็นช่วงที่ว่าเท่ากระป๋องนมแล้วอายุเขาประมาณ60วันปัญหาที่ชาวสวนกลัวที่สุดคือรัดใบอ่อนพร้อมติดลูกแล้วจะสลัดลูกทิ้งครับแต่ที่เอาอยู่คือปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำเพชรนาคาสูตร1และสูตร2และปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดตาปะวันวิเวลครับบำรุงทางดินโดยปุ๋ยเม็ดฉีดพ่นทางใบและบำรุงผลด้วยปุ๋ยน้ำครับวิธีการพ่นครับปรับเป็นรองฝอยนั้นครับที่ลูกเน้นเป็นรองฝอยครับ แค่นี้ครับไม่ต้องเยอะครับ ได้ผลเหมือนกันเราเน้นที่ลูกเดี๋ยวมันฟุ้งมาโดนใต้ใบแล้วเราไม่ต้องไปซ้ำที่ใบครับ วันนี้วันที่ 12 มีนาคม 2567 ครับ เนี่ยฟุ้งโดนใต้ใบเราพ่นแค่นี้เน้นแค่นี้เองครับ ไม่ต้องเปียกครับง่ายๆครับ แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่คุณภาพสูงไม่มีอันตรายต่อหน้าต่อผิวพรรณของเรานะจุกน้อยไม่เคยใส่หน้ากากไม่เคยใส่แมสแขนงตามที่แตกออกมาใหม่อย่างเงี้ยฮะยังอยู่ครบครับแขนงอยู่เจริญเติบโตใบอ่อนเจริญเติบโตใบขี้เอสลาสวยลูกยังอยู่ครับใบยังอยู่อยู่ครบนี่คือผลิตภัณฑ์ของเราบริษัท PNK Global 24
โอ้โห เราลงมาถึงข้างล่างนู่นมานะครับแล้วก็เดินขึ้นเขามาอีกเหนื่อยไหมครับผมพี่สจเป็นยังไง
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่ได้เดินเลยไม่เหนื่อยเนี่ยโอ้ย
ได้ความรู้หลายอย่างครับ
ครับ
โอ้ลูกดกลูกสวยใบหนา นี่ก็ได้ความรู้จากพี่บุญมีหลายอย่าง ว่าการดูแลทุเรียนที่โดยใช้ปุ๋ยของ PNK เราเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับผมเห็นคุณภาพมันแล้ว
ใช่ครับ
เห็นกับตาตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
มั่นใจไหมครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
ต้องขอบคุณคนที่มาแนะนำเลยนะฮะพี่สจร้านของเราครับท่านสจเป็นไงครับมาเห็นสวนลูกค้าตัวเองเป็นไง
ก็รู้สึกว่าดีใจนะ ซึ่งสวนบุญมีเพื่อนบุญมีกับเจ๊จุ๋มเนี่ยเป็นสวนที่สอง ที่มาเปิดใจนะครับแต่เปิดลำบากมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นชาวสวนที่ทำมาหลายสิบปีแล้วเป็น20 ปีแล้วเขาไม่เชื่อในผลิตภัณฑ์ของเรา เราก็เลย ขอสองต้นนะต้นที่ป่วย แล้วก็วัดกันว่าถ้าเราหายเนี่ยเขาบอกจะใช้ของเราเขาก็ทำอย่างที่บอกเขาใช้ไป3 เดือนก็ด่าผมว่าไม่ดีเลย ไฟไหม้หมด
เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะอะไรครับพี่
ผิดสูตรผมเลยบอกว่าถ้าเพื่อนมีเนี่ยทำสูตรที่อาจารย์น้ำมันบอกไว้ทุกอย่างนะรับประกันว่าจะดีแล้วก็จะสมบูรณ์นะเขาทำตามจนตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ที่เห็นผลนี้ครับ ถูกใจเพื่อนเราก็ดีใจครับ วันนี้ร้านแตกแน่ครับร้านแตก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ร้านหัวแตกนะตอนแรกๆนี่ร้านหัวแตกนะครับตอนนี้ร้านแตกคือเงินของพี่บุญมีแน่นอนแล้ว
เพราะว่าปาวานบิ๊กเวลนะครับแล้วก็ปุ๋ยเพชรนาคาสูตร 2นะครับไว้ในดวงใจของพี่น้องชาวสวนระยองจันทร์ทุกๆสวนนะครับลองใช้ดูนะครับไม่เชื่อต้องลองนะครับสวนนี้คือสวนตัวอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นจะเริ่มแรกนะครับจนถึงออกลูก60 วันนี้แล้วครับ
ครับผม
สนใจก็มาดูที่สวนจริงเลยนะครับอาจารย์คุณบุญมีก็จะแนะนำหรือจะพูดคุยกับพี่น้องที่มาดูงานที่นี่
สมาชิกทุกท่านที่ได้ชมวิดีโอชุดนี้นะครับท่านเห็นกับตาท่านแล้วนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเปิดใจดูฮะเหมือนที่ท่านสจร้านที่มาเปิดใจพี่บุญมีนะครับให้มาดูด้วยตาตัวเองอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็นขอให้มาดูด้วยตาตัวเองชัดเจนหน่อยและลองได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตามสูตรที่เราบอกรับรองเลยว่าท่านไม่ผิดหวังจะได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพทำให้ทุเรียนของท่านหรือผลไม้ของท่านได้เป็นเกรด A เกรดส่งนอกที่ราคาแพงด้วยณวันนี้พี่น้องเกษตรกรไทยต้องการผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้อยู่รอท่านอยู่ครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเพชรนาคาสูตร1สูตร2และปลาวาฬบิ๊กเวลของบริษัท PNK Global ของเราครับวันนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมอาจารย์สุรเมธกิจเสนีคุณอาจารย์น้ำมนต์นะครับกับทีมงานของพวกเรานะครับผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับ EP ต่อไปของสวนพี่บุญมีช่วงตัดลูกนะว่าจะเป็นยังไงมาติดตามผลงานต่อเนื่องสนใจนะฮะติดต่อนะครับตาม นี่เลยครับ Facebook ของเราอยู่หน้าจอนี้เลยนะสถานที่ที่ติดต่อของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือติดต่อมาที่ท่านสจร้านนะครับแล้วก็พี่บุญมีจุกน้อยของเราได้เลยนะครับที่จังหวัดจันทบุรีของเราวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพวกเราสมาชิก PNK ทุกท่านนะครับขอเอ่ยคำว่า PNK สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ